โอเคสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ก็ คนธรรมดาที่สองศูนย์หนึ่งก็ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค มา <coughs> วันนี้จะผมพูด ว่า เมื่อคืนของรถเร็วที่ที่หนึ่งศูนย์เก้าทำไมถึงล่าช้า เนื่องจากว่าแผงวงจรไหม้ นะครับคันที่สอง คันที่สองรถนั่งพัดลมชั้นสาม นะแผงวงจรไหม้ ต้องสลับตู้ที่พิโลกล่าช้า เยอะ เจ็ดสิบแปดนาที รถถึงพิโลกประมาณสามทุ่มยี่สิบนาที รถออกจากพิโลกสามทุ่มห้าสิบห้านาทีนะครับ ล่าช้าประมาณเจ็ดสิบกว่านาทีแล้วนะครับเนาะ <coughs> นั่นแหละเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งคือผมจะเตือนบคลนะขอเตือนว่าอันไหนที่แบบตู้ โดยสารนะที่ไม่ดีก็สลับสลับ สลับส สลับตู้ได้นะครับเนาะสลับตู้ได้นะครับ อ่า ถ้าตู้แบบชำรุดหรืออะไรต้องเปลี่ยนนะครับเนาะต้องเปลี่ยนนะถ้าตู้แบบชำรุดแบบตู้ใช้ไม่ดีอะประมาณเนี้ย ก็เปลี่ยนได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหา นะครับอ่าถ้าแบบ <coughs> ถ้าแบบว่า รถน่ะออกจากยานอารีควรนะ ควรสำรวจตู้รถไฟตั้งแต่ คันที่สองถึงคันที่สิบเอ็ด นะครับอ่ะคันที่สองถึงคันที่สิบเอ็ดตรวจสอบให้หมดว่าตู้รถไฟอ่ะมีปัญหา อะไรหรือเปล่าเอ้ย ตู้โดยสาร มี มีปัญหาอะไรหรือเปล่าประมาณนี้ นะครับเนาะ อยู่นี่จะไม่ให้ออกเลยไม่ได้นะต้องตรวจสอบก่อนที่รถออกจากยานอารีนะอันน่ะต้องตรวจสอบว่าตู้โดยสารนะมีมีปัญหาอะไรหรือเปล่าขัดข้องอะไรหรือเปล่าสามารถมาเปลี่ยนตู้ได้ อันนี้คือแบบผมก็ไม่ได้ว่านะนั่นแหละ นะครับ ก็คืออ่ะก็คือว่าผมมาเป็นห่วงกับผู้โดยสารแล้วเป็นห่วงกับบคลด้วย นะครับเนาะ ถ้าแบบตู้โดยสารแล้วแบบเฮ้ยชำรุดประมาณเนี้ยคือต้องแบบสลับตู้ถูกปะนั่นแหละถ้าแบบไฟฟ้าลัดวงจรน่ะไหม้ แผงแผงแผงวงจรไหม้คือแบบ ต้อง ต้องสลับตู้นะครับเนาะทำให้รถน่ะล่าช้ามากขึ้นมากขึ้น นะครับอ่า นะครับ ผมจะเตือนผมจะเตือนบคลว่าบคลควรที่จะ ตรวจสอบตู้รถไฟไอ้ตู้โดยสารทั้งหมดทั้งโบกี้นะครับเนาะตรวจสอบด้วยถ้าถ้าถ้าออกแบบเรื่อยๆไม่ได้นะนั่นน่ะต้องตรวจสอบด้วยว่าเฮ้ย ว่าตู้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าประมาณนี้ นะเออตู้โดยสารน่ะจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าประมาณนี้ นะครับเนาะไม่ใช่ว่าเอออยู่นี่ก็ออกเลยไม่ได้ นะต้องตรวจสอบก่อนนะครับว่าว่าตู้ ตู้โดยสารนะมันใช้ได้จริงหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ <coughs> บังเอิญน่ะ เมื่อคืนน่ะผมก็ได้ผมได้ถ่ายรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เก้าและคันที่สองอ่ะไฟดับ นะไฟดับแค่ตู้เดียว คันที่สองนะแค่ตู้เดียวนะครับอ่าแค่ตู้เดียว ดีแล้วว่าไม่ดับทั้งโบกี้อ่ะถ้าดับ ถ้าดับทั้งโบกี้อ่ะตู้โดยสารคือแบบต้องแบบสลับตู้ทั้งหมดน่ะคิดดู นะครับเนาะ คือรถออกจากย่านอารีอะควรนะควรตรวจสอบด้วย ไม่ใช่ว่าเออ ไม่ไม่ใช่ว่าออกเลยไม่ตรวจสอบนี่นี่ไม่ได้ นะครับเนาะ นั่นน่ะต้องตรวจสอบว่าว่ารถน่ะ ว่ารถน่ะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแผงวงจรหรือนายงงไม่เข้าใจนะแผงไอแผงวงจรไม่จริงแต่ว่า คืออย่าหาทำ นะครับเนาะอย่าหาทำเวลารถออกจากย่าน แอล ดี ต้องตรวจสอบทุก ทุกวันทุกเวลา นะครับเนาะ นะครับอ่า ไม่น่าว่ารถเร็วหนึ่งศูนย์เก้ามันไปถึงพิษณุโลกประมาณสามทุ่มแล้วออกสามทุ่มห้าสิบกว่านาที นะครับช้ามาเจ็ดสิบกว่านาทีไม่น่าทุกคน นะครับอ่า <coughs> ผมก็เตือนบคลนะเตือนนะ ถ้ารถออกจากยัด ยัดเอาดีปุ๊บเอาเฮ้ยออกเลยไม่ได้เห็นเนี้ยเฮ้ย ออกเฮ้ย ออกเลยได้แต่ว่าต้องตรวจสอบก่อนว่า ว่ามันจะตู้โดยสารมีชำรุดหรือมีปัญหาหรือเปล่าประมาณนี้ นะครับอ่า <coughs> มา ก็เมื่อกี้ <laughs> ผมเมื่อคืนได้ถ่ายแล้วเลยนิดหนึ่งก็เอ๊ะไฟไฟไฟมันดับว่ะครั้งที่สองรู้แล้วแผงไอ้แผงวงจรไหม้ประมาณนี้ผมเตือนนะ เอออันเนี้ย ไม่ใช่ว่าเออรถออกจากย่านเอาดีเฮ้ย ไม่ตรวจสอบดูตู้โดยสารทั้งหมดต้องดูไอ้ใต้ข้างล่างด้วยใต้ท้องรถด้วยต้องดูด้วยว่าเฮ้ยมัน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 เกี่ยวกับ เกี่ยวกับสายหรือเปล่าประมาณนี้ที่ผมให้ดูอ่ะ นะครับ มันเกี่ยวกับสายอ่ะทุกคน มันเกี่ยวกับสายแบบ เออ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่น่าเลย มันคือรายการก็เสียเวลาเยอะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม แผงวงจรไหม้คือแผงแผงวงจรไหม้นะครับ ก็ขอบคุณพี่นะคะมาปรึกษามาบอกผมว่า ถ้าผมไม่รู้นี่แบบผมไม่รู้ว่ารายการแบบจะไปถึงไหนแล้วนะครับเนาะ นะครับ เป็นห่วงกับผู้โดยสารด้วย แล้วก็เป็นห่วงกับขบวนรถ นะครับเนาะ ไม่อยากให้เกิดไม่อยากให้เกิดอาการแบบนี้ขึ้น นะครับ อ่า นะ ก็ควรที่รถออกจาก กรุงเทพอภิวัฒน์ต้องตรวจสอบว่า ตู้โดยสารไหนมีปัญหาหรือเปล่า หัวรถจักรมีปัญหาหรือเปล่า อาจจะเกี่ยวกับตู้โดยสารกับหัวรถจักรนะทุกคนถูกไหม อา อาจจะเกี่ยว นะครับเนาะอาจจะเกี่ยวหัวหัวหัวรถจักรดีเซลอ่ะมันไม่ดีอ่ะประมาณเนี้ย เดี๋ยวเครื่องก็ตายอีกอ่ะทำไงทุกคนเดี๋ยวเครื่องก็ตายอีกแต่ละทางเครื่องก็ตายอีกจะทำไงอ่ะต้องเปลี่ยนดีเซลใหม่ถูกปะ นั่นแหละเดี๋ยวเครื่องก็ตายตายอีกอ่ะจะทำไงอ่ะทุกคน ต้องรอถูกปะ ทันทีอ่ะบางคนเขาบอกว่าเฮ้ยรอประมาณสองสามชั่วโมงได้ปะ คนถ้าถ้าถ้าเป็นผมนะผมถาม บริษัทว่าถ้าหัวตายอ่ะ ถ้าหัวตายรอสามรอสองสามชั่วโมงได้ไหม เขาตอบว่าไม่รอครับ นะไม่รอคือผู้โดยสารนะจะไปขึ้นรถเร็วร้อยเก้ามาถึงที่นี่ นะครับ อ่าบางทีก็ไม่รอบางคนก็ไม่รอ ไม่รอหัวเอาไม่รอหัวเอาดีเซลมาเปลี่ยน บางทีก็เขาไม่รอถูกปะ แน่ๆนะครับคือ รถออกจากกรุงเทพหัวลำโพง และกรุงเทพอภิวัฒน์ต้องตรวจสอบหัว หัวรถจักรดีเซลว่า เออ หัวดีหรือเปล่าประมาณนี้ถ้าหัวไม่ดีคือเปลี่ยนนะครับนะถ้า ถ้าหัวดีก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับอ่า โอเคไว้ผมขอลานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดช่องรูปบางหน้าด้วยจะไม่พลาดคลิป นะครับ อ่า โอเค